ภูมิปัญญาไทยในด้านการรักษาโรคและสมุนไพรที่มีครั่งเป็นองค์ประกอบ
โอ๊ยปวดหัวจัง โอ๊ย อะไรมาคะ พอดีฉันตื่นมาแล้วปวดหัว พอเดินมาก็สะดุดล้มค่ะ เป็นแผลตรงนี้เลย งั้นหมอเอาอันนี้ ยาแก้ปวดหัวมีส่วนผสมจากครั่งและยาชามีส่วนผสมของครั่งนะคะ ครั่งคืออะไรคะหมอ
ครั่งคืออะไร คือยางหรือเรซินชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นสารที่ขับถ่ายออกจากตัวแมลงครั่ง แมลงครั่งจะอาศัยอยู่ตามกิ่งไม้ที่ใช้เลี้ยงครั่งและใช้ปากซึ่งมีลักษณะเป็นปากดูดเจาะเข้าไปในกิ่งของต้นไม้เพื่อดูดน้ำเลี้ยงมาเป็นอาหาร และขับถ่ายครั่งออกมาภายในตัวครั่งตลอดเวลา เพื่อห่อหุ้มตัวเป็นเกราะป้องกันอันตรายจากสิ่งภายนอก มีลักษณะนิ่ม เหนียว สีเหลืองทอง เมื่อถูกอากาศนานเข้าจะแข็งและมีสีน้ำตาล สารสำคัญในครั่งที่มีคุณสมบัติทางยา เรซิน เป็นสารประกอบหลักในครั่งที่มีคุณสมบัติเป็นสารเคลือบที่สามารถใช้ในอุตสาหกรรมยา คุณสมบัติทางยา ช่วยเคลือบเม็ดยาเพื่อควบคุมการปลดปล่อยตัวยาในร่างกาย มีคุณสมบัติต้านจุลชีพ ใช้เป็นสารสมานแผล สารสีจากครั่ง เป็นสารสกัดสีแดงธรรมชาติที่ได้จากครั่ง คุณสมบัติทางยา ต้านอนุมูลอิสระ ปลอดภัยสำหรับการใช้ในผลิตภัณฑ์ยา อาหารเสริม และเวชสำอาง สารแลกแวก เป็นไขธรรมชาติที่ได้จากการสกัดครั่ง คุณสมบัติทางยา ใช้เป็นส่วนผสมในยา ครีม หรือขี้ผึ้ง เพื่อเพิ่มความคงตัวและช่วยสมานแผล ใช้เคลือบผลิตภัณฑ์ยาเพื่อป้องกันความชื้น สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ ครั่งมีสารที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพ เช่น กรดฟีนออลิก ช่วยต้านการอักเสบ สารต้านจุลชีพ ช่วยป้องกันเชื้อโรค สารที่ช่วยสมานแผล มีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อและสมานแผล ใช้ในผลิตภัณฑ์สำหรับการรักษาแผลสดหรือแผลเรื้อรัง สารประกอบโปรตีนและกรดอะมิโน มีบทบาทช่วยในกระบวนการฟื้นฟูและเสริมสร้างเนื้อเยื่อ ช่วยเสริมประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ในยา ด้านการดูแลผิวและรักษาแผล กระบวนการทำยาจากครั่ง 1. การสกัดสารออกฤทธิ์จากครั่ง การเตรียมวัตถุดิบ ครั่งดิบจะถูกล้างทำความสะอาดและบดให้ละเอียด วิธีการสกัด ใช้แอลกอฮอล์หรือสารตัวทำละลายอื่นในการแยกสารสำคัญ เช่น เรซินและสารสี ใช้กระบวนการกรองหรือการตกตะกอนเพื่อให้ได้สารที่บริสุทธิ์ สารสำคัญที่ได้ เรซินใช้ในการเคลือบยาและต้านจุลชีพ สารสีใช้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารต้านอนุมูลอิสระและสารสมานแผล 2. การพัฒนาและปรับปรุงสูตรยา การวิจัยสูตรยา วิเคราะห์คุณสมบัติทางยา เช่น การต้านจุลชีพ การสมานแผล หรือการต้านการอักเสบ ทดสอบความเข้ากันของสารสกัดจากครั่งกับส่วนผสมอื่น การปรับปรุงสูตรยา ปรับอัตราส่วนของสารสกัดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ พัฒนาในรูปแบบต่างๆ เช่น ยาเม็ด แคปซูล ครีม หรือสเปรย์ การทดลองต้นแบบ ทดลองในกลุ่มทดลองเพื่อปรับปรุงสูตรให้เหมาะสม 3. การทดลองคุณภาพและความปลอดภัย การทดสอบประสิทธิภาพ ทดสอบฤทธิ์ทางยา เช่น การต้านเชื้อแบคทีเรีย การสมานแผล การทดสอบความปลอดภัย ทดสอบการระคายเคืองผิวหนัง ทดสอบในห้องปฏิบัติการเพื่อหาปริมาณสารตกค้าง การประเมินความคงตัว ตรวจสอบอายุการเก็บรักษาและความคงตัวยาในสภาวะต่างๆ 4. ขั้นตอนการผลิตในเชิงอุตสาหกรรม การผลิตสารสกัด สกัดสารสำคัญจากครั่งในปริมาณมากด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย กระบวนการผลิตยา ผลิตยาตามมาตรฐาน GMP ควบคุมกระบวนการผสม บรรจุ และเคลือบยา การตรวจสอบมาตรฐาน การตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพของยาทุกขั้นตอน เพื่อให้ตรงตามข้อกำหนด การบรรจุและจำหน่าย บรรจุยาในรูปแบบที่เหมาะสม เช่น แผงเม็ดยา ขวดครีม หรือหลอดสเปรย์ พร้อมระบุข้อความที่ชัดเจน ประโยชน์ของยาจากครั่ง บรรเทาอาการอักเสบ สารสกัดจากครั่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดอาการบวมและปวดในบริเวณที่มีการอักเสบ รักษาแผล สารเรซินในครั่งช่วยสมานแผล กระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ และป้องกันการติดเชื้อ ใช้รักษาแผลสด แผลเรื้อรัง หรือแผลติดเชื้อ ต้านจุลชีพ ครั่งมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา ทำให้สามารถใช้ยาฆ่าเชื้อหรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิว